ครับมาดูสถานการณ์น้ำลำตะคองนะครับ วันที่ 17 ตุลาคม 2563 นะครับ ตอนนี้น้ำปริมาณค่อนข้างสูงนะครับ ก็ให้ใต้น้ำ เตรียมตัวนะครับระมัดระวังติดตามสถานการณ์นะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าน้ำจะสูงมากนะครับ ของเขตอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในเขตเทศบาลนะครับ ตอนนี้ทางสะพานข้ามไปสวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ น้ำสูงจะขึ้นตลิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำสูงมากนะครับ พี่น้องที่อยู่ริมคลองนะครับ ของแม่น้ำลำตะคองนะครับ ก็ เตรียมตัวนะครับ เก็บของขึ้นที่สูงได้แล้วนะครับ เพราะว่าปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ น้ำก็คงจะเป็นการโดนระบายมานะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกแรงมากแล้วคลองไผ่ก็ ตอนนี้ยังไม่ได้ยืนยันนะครับ ว่าระบายมาหรือยังแต่ว่าน้ำค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ ตอนนี้จะติด ตลิ่มริมสะพานอะไรเรียกริมสะพานนะครับ ที่ข้ามไปสวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ ก็ให้พี่น้องได้ดูสถานการณ์น้ำของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ว่าน้ำสูงขนาดไหนนะครับ ปริมาณน้ำที่เกิดขึ้นของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาอยู่ที่ สะพานดำนะครับ เลยสถานีรถไฟสูงเนินนะครับ วันนี้น้ำสูงเหมือนวันที่1ตุลาคมแล้วนะครับ วันนี้วันที่17ตุลาคมนะครับ ถือว่าน้ำสูงมากนะครับ อยู่ที่สะพานดำนะครับ สถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ วันนี้น้ำค่อนข้างจะสูงนะครับ ปริมาณน้ำสะพานดำเห็นไหม มาเยอะมากนะครับ วันที่1ตุลาก็เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้17ตุลาคม 2563 นะครับ สถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลตำบลสูงเนิน ให้พี่น้องนะครับ ก็ได้ที่ติดตามสถานการณ์น้ำได้ชมน้ำปริมาณน้ำนะครับ ว่ามากขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ เราก็ มาดูน้ำนะครับ ในเขตอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้น้ำปริมาณสูงมากนะครับ เดี๋ยวเราไป ดู สะพานวัดน้อยสะพานหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ว่าน้ำขึ้นถึงสะพานอย่าง ถ้าอย่าเบ้าอีกนะครับ ก็ให้ดูสถานการณ์น้ำไปเรื่อยๆนะครับ ว่า ตอนนี้น้ำปริมาณสูงมากนะครับ พี่น้องที่อยู่ใต้น้ำเตรียม ครับอยู่ที่หลังวัดใหม่อัมพรนะครับ หรือวัดน้อยนะครับ ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ สะพาน หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ สร้างไว้ตั้งแต่ปี 38 นะครับ ก็น้ำปริมาณน้ำ ตอนนี้ก็จะขึ้นสะพานแล้วนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ เหมือนวันที่ 1ที่ 2 ตุลาคมเลยนะครับ น้ำเยอะมากตอนนี้ 8:30 น.นะครับ ที่ วัดใหม่อัมพร ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาน้ำขึ้นสะพานนะครับ แอดมินก็อยู่ตรงนี้แหละครับเพราะว่าน้ำมันสูงมากนะครับ ให้ดูน้ำที่สะพานนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ด้านหลังวัดใหม่อัมพรน้ำสูงมากนะครับ น้ำท่วมสะพานแล้วนะครับ
เขาชื่อหลวงปู่คูณที่ไหนนะ
ดูปริมาณน้ำนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ เหมือนสะพานลาวๆนะ ครับอู้ยน้ำเยอะมากเลยนะครับพี่น้องใต้น้ำนะครับก็ติดตามสถานการณ์น้ำด้วยกันนะครับเพราะว่าน้ำตอนนี้สูงมากนะครับ ก็เก็บของขึ้นที่สูงแล้วกันครับเพราะว่าอาการน่าเป็นห่วงเพราะว่าฝนตกตลอดเลยนะครับพี่น้องที่อยู่ตำบลโคราชตำบลโค้งยางตำบลกุจิกนะครับเตรียมรับมวลน้ำจากด้านบนไปได้เลยครับตอนนี้อยู่ที่เขตเทศบาลตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครสะพาน หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับสร้างปี 2538 ที่วัดใหม่อัมพรนะครับตอนนี้สถานการณ์น้ำ เริ่มเอ่อขึ้นริมตลิ่งแล้วนะครับ สะพาน ข้ามคลองท่ายะเบ้านะครับที่ชุมชนสว่างแสงธรรมธรรมสถานนะครับตอนนี้ปริมาณน้ำนะครับ ถึงริมฝั่งคลองแล้วเริ่มท่วมไปในสวนแล้วนะครับก็ดูนะครับก็ข้ามไปสวนกล้วยแล้วนะครับ ปริมาณน้ำสูงมากนะครับตอนนี้ก็ถือว่าขั้นเฝ้าระวังแล้วนะครับในเขตเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับให้พี่น้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับท่านที่อยู่ใต้น้ำก็เตรียมตัวยกของขึ้นที่สูงได้ ครับท่าน้ำวัดตะคองหลงนะครับชุมชนตะคองหลงสวรรค์เขตเทศบาลตำบลสูงเนินหมู่สามนะครับตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับตอนนี้ 8 นาฬิกาจะ 9 นาฬิกาแล้วนะครับดูสถานการณ์น้ำในเขต อำเภอสูงเนินนะครับตอนนี้น้ำค่อนข้างสูงมากนะครับ ก็ถือว่าปริมาณ เยอะพอสมควรนะครับล้นเริ่มท่วมตลิ่งเข้าไหลเข้าเขตชุมชนแล้วนะครับท่านที่อยู่ริมน้ำก็เตรียมตัวรับสถาน